สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท AYARA เราได้มาทำการติดตั้งชั้นวางของที่ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งโครงเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็วางชั้นแล้วก็ติดตั้งหน้าบานครับโครงตู้ตู้นี้ใหญ่มาก สวยงามมากครับ ครับผมหลังจากที่เราได้ติดตั้งใส่หน้าบานเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นโครงพาร์ติเคิลกันชื้นนะครับเคลือบมิลามีนสีขาวหน้าบานก็เหมือนกันครับ หน้าบานจะเป็นมือจับเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ เรียบง่ายและดูแบบเรียบหรูขึ้นมา บานพับนะครับจะเป็น soft close นะครับ ซึ่งลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะกระแทกครับ ปิดแรงแค่ไหนก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อที่บริษัท AYARA เราได้เลยนะครับ